ลูกมาอยู่สหรัฐอเมริกาได้34 ปีแล้ว
โอ้
นานเหมือนกันนะ
ครับ
เท่ากับอายุพรรษาครูไม่ใหญ่เลย
ครับ
พรรษานี้ย่าง 35ปัจจุบันลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา
ครับ
สาขารัฐมิชิแกน
ครับ
ลูกได้รู้จักวัดพระธรรมกายครั้งแรกจากการฟังเทป เรื่องการสร้างพระธรรมกายประจำตัว และลูกก็ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดภาวนาชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ ซึ่งต้องขับรถไปประมาณ5 ชั่วโมงค่ะโอ
โอ้ส้าธุ
มีวิริยะอุตสาหะดีจังเลย
ครับ
พ่อของลูกเป็นคนเงียบๆรักความก้าวหน้า ใฝ่ใจในการศึกษา เป็นที่รักของเพื่อนๆท่านมีความสามารถมากทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ทำงานเป็นนายช่างใหญ่ ที่โรงไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ท่านเป็นคนรักงาน ขยันทำงาน แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง พ่อต้องออกจากงานเมื่ออายุได้เพียง40 ปี เพราะ เป็นโรคทางสมอง ที่ไม่สามารถจำความรู้ที่นำมาใช้ในการทำงานได้
โอ้
แต่ยังสามารถจำทุกคนในครอบครัวได้
ครับ
หมอบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
ครับ
ในวินิจฉัยของหมอก็ ว่ากัน โดยผลที่เกิดขึ้น
ครับ
แต่ท่านก็ว่าเป็นเหตุปัจจุบัน
ครับ
จริงๆแล้วมันมีเหตุในเหตุ
ครับ
ที่จะมาเป็นผลของอันนี้อีกทีนึง อาการของคุณพ่อจะเหมือนเด็กที่ต้องมีผู้ใหญ่ คอยดูแลอยู่ตลอดเวลา แต่ระหว่างที่พ่อป่วยอยู่ แม่ก็ให้พ่อบวชถึง2 ครั้ง ต่อมาพ่อมีโรคแทรกซ้อนหลายโรค และเสียชีวิตเมื่อเมษายน41อายุ64 ปี รวมเวลาที่ป่วยอยู่ถึง24 ปี
โอ้
โอ้ป่วยมาราธอน เพราะฉะนั้นใครเพิ่งป่วยเล็กๆน้อยๆจะไปลำพึงลำพันนะ
ครับ
นี่เขาป่วยมา24 ปี
ครับ
ป่วยทุกวัน แม่เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความกตัญญูกตเวที แม่ดูแลคุณตาคุณยายจนวาระสุดท้าย ใครเคยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อไว้อย่างไร แม่ก็ไม่เคยลืม แม่เป็นที่พึ่งพาของน้องๆและยังเป็นผู้ที่ทำชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล ที่ทุกคนภูมิใจคือ การได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ แม่เป็นคนเรียนเก่ง ได้ทุนตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมหาวิทยาลัย จนกระทั่งมารับราชการครู ท่านรักและก็ภาคภูมิใจกับความเป็นครูตลอดชีวิต มีความสุขกับการสอนและการให้ความรู้ เป็นที่ปรึกษาช่วยแนะนำและแก้ไข ปัญหาต่างๆให้แก่ลูกศิษย์ ลูกศิษย์ของแม่จึงรักและเคารพท่านมาก ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคข้าวยากหมากแพง แม่ต้องหารายได้เพิ่ม เพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในบ้าน โดยทำเค้กขาย รับย้อมผ้า ยิ่งเมื่อพ่อเริ่มป่วยไม่สามารถทำงานได้ แม่ก็ต้องทำงานหนักขึ้น ต้องดูแลพ่อทั้งร่างกายและจิตใจ แม่พยายามที่จะหาทางรักษาให้พ่อหาย ใครว่าหมอที่ไหนดีก็จะพาไปหา การที่แม่รักพ่อมากนั้นก็เพราะ ตั้งแต่แต่งงานกันใหม่ๆพ่อก็จะดูแลแม่ตลอด เพราะแม่มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มีโรคเยอะคือเกื้อกูลกันในปัจจุบันเนี่ย
ครับ
จนทำให้ไม่สามารถมีลูกได้ ต้องฉีดยาบำรุงกันอยู่นาน กว่าจะได้ลูกมาแต่ละคนจนเมื่อพ่อต้องล้มป่วยลงแม่ก็กลับ กลายเป็นคนแข็งแรง
ครับ
มีกำลังใจต่อสู้ชีวิตทุกด้าน แม้พ่อจะป่วยนานถึง20 กว่าปี แต่แม่ก็ดูแลปรนนิบัติด้วยความเต็มใจและอดทน จวบจนวาระสุดท้ายของพ่อ
ครับ
ไม่ธรรมดานะ24 ปีเนี่ย
ครับ
ที่ศรีภรรยาจะดูแล พ่อบ้านด้วยความรัก เอื้ออาทรกันอย่างนี้ก็หาไม่ใช่ง่าย
ครับ
แล้วก็ พ่อก็ดูแลแม่อย่างดีเนี่ยมา ตอนที่ตัวยังแข็งแรงอยู่ ก็สลับกันเปลี่ยนกันไป แสดงว่าท่านมีคุณธรรมทั้งคู่เลยนะ แม่เป็นผู้มีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา เป็นผู้นำของครอบครัวในเรื่องของการทำบุญ เลี้ยงพระปีละหลายครั้ง ตั้งมูลนิธิ สนองคุณชาติโดยการเขียนหนังสือ ค้นคว้าสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลัง คือท่านเป็นนักวิชาการ แต่ถ้าที่อ่านดูรู้สึก มีดวงปัญญาแต่ไร้ทรัพย์นะ เพราะว่าสร้างบุญไม่ครบ3 อย่างนั่นแหละ แม่เป็นผู้เชี่ยวชาญรอบรู้ในเรื่องภาษาและวัฒนธรรมไทยมาก ท่านบอกว่าเราน่ะเป็นคนไทย ต้องศึกษาให้เข้าใจในภาษาไทยให้ดี
ครับ
ยิ่งศึกษาก็จะยิ่งรักภาษาไทย เห็นความเป็นอัจฉริยะของภาษาไทยมากขึ้น จริงนะไอ้ครูไม่ใหญ่นี่ยังรักเลย
ครับ
รักภาษาไทย แต่ก็ ไม่ค่อยได้เรียนรู้อะไรก็ แต่รักทีเดียวชอบ เพราะว่า ไปเรียนเรื่อง ทำไร่ไถนา เลยไม่ได้มาเรียนเรื่องนี้เนี่ย เพราะนั้นภาษาไทยก็ไม่ค่อยจะแตกฉานให้เขาเท่าไหร่หรอก ด้วยแรงบันดาลใจดังกล่าวทำให้แม่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และได้สร้างสรรค์ผลงานอันมีคุณค่าทางวิชาการออกมาเป็นจำนวนมาก และทำประโยชน์ให้แก่สังคมมากมาย จนวาระสุดท้ายของชีวิตแม้จะอยู่บนเตียงผู้ป่วย ใจของท่านก็ยังอยู่กับเรื่องวิชาการอยู่
ครับ
ปี35แม่เข้าโรงพยาบาลหมอตรวจพบมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลือง อีก1 ปีต่อมา หมอก็พบว่า ก้อนเนื้อในช่องท้องด้านหลังทับเส้นประสาท
ครับ
ต้องรักษาด้วยการฉายแสงควบคุมการเติบโตของก้อนเนื้อ แม่อดทนรักษาตัวทุกอย่างตามที่หมอสั่ง ท่านมีกำลังใจดีมาก และไม่แสดงการเจ็บปวดให้ลูกๆเห็นเลย ต่อมาก็มีโรคอื่นแทรกซ้อน ทำให้อาการทรุดอย่างกระทันหัน และจากลูกๆไปด้วยอาการสงบพร้อมกับรอยยิ้ม เมื่อกรกฎาคม 2536 สิริอายุ 80 ปี พี่สาวคนโตรับราชการ เป็นเลขาของนายกรัฐมนตรีหลายสมัย เป็นคนที่มุมานะขยันมีความรับผิดชอบสูง ทำงานเก่ง รับราชการไต่เต้าไปถึงตำแหน่งสูงสุดในสายงานที่ทำงานอยู่ เมื่อแม่เสียชีวิตแล้วพี่สาวก็เริ่มป่วยเป็นโรคพาร์กินสัน อ่อนแรง กล้ามเนื้อสั่น ซึ่งบางคนบอกว่าพี่สาวป่วยก็เพราะเสียใจเรื่องแม่ นี่ก็สันนิษฐานกันไป เพราะพี่สาวคนนี้เป็นคนที่ใกล้ชิดแม่มากที่สุด ปฏิบัติแม่ตอนป่วยมากกว่าลูกคนอื่น ส่วนตัวลูกเองนั้นน่ะตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2546 ที่ผ่านมา ลูกก็เริ่มจะปวดศีรษะติดต่อกันเรื่อยมา ตอนนั้นคิดว่าเครียดเรื่องงาน แต่จนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2546 ลูกหน้ามืดหกล้มหน้าขมำและถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉิน หมอตรวจพบว่าลูกเป็นเนื้องอกในสมอง ขนาด 2.2 มิลลิเมตร ระหว่างกะโหลกศีรษะกับสมอง และได้ทำการผ่าตัดในวันที่ 17 กรกฎาคม 2546 หมอบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี ก้อนเนื้อนั้นไม่ใช่มะเร็ง ลูกยังกลับมาพักฟื้น แต่แล้วหลังจากนั้นหมอบอกว่าส่วนของก้อนเนื้อนั้นอาจจะเจริญเติบโตในสมองอีก และมีโอกาสเข้าไปกดเส้นเลือดสมอง จะต้องแก้โดยการทำฉายแสงเฉพาะจุด เพื่อหยุดการเติบโตของก้อนเนื้อ ซึ่งถ้าหากโตขึ้นจะยากในการผ่าตัดออก และอาจจะกระทบส่วนอื่นของสมองซึ่งจะเป็นอันตรายมาก นี่ก็เป็นเรื่องราวของท่านก็เป็นคำถามแล้วแหละ คุณพ่อคุณแม่อยู่ภพภูมิใดไล่รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือไม่ ตอนนี้ท่านทั้งสองอยากให้ลูกทำบุญอะไรให้มากที่สุดเจ้าคะ
อ่า
กฐินไปจ้ะ
ครับ
คุณพ่อทำกรรมอะไรมาจึงต้องเป็นโรคทางสมอง ในขณะที่กำลังเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน คุณพ่อท่านจะได้รับบุญจากการบวชทั้งสองครั้งในช่วงที่ท่านป่วยหรือไม่คะ ทำบุญก็ต้องได้บุญด้วยจ้ะ แต่ว่าพอป่วยแล้วมันความทรงจำอะไรไม่ดีมันก็ได้บางไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะการบวชเป็นพระนี่ ไม่ใช่ว่าครองผ้าเหลืองแล้วจะได้บุญเยอะเลยนะ บวชเป็นพระแล้วนั่น ต้องคิดแบบพระพูดแบบพระทำแบบพระ และยิ่งเห็นพระด้วยแล้วก็ บุญถึงจะแรงมากๆคุณแม่ท่านทำกรรมอะไรมาคะจึงเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองและก้อนเนื้อกดทับเส้นประสาทและมีโรคแทรกซ้อนจนเสียชีวิต คุณแม่ทำบุพกรรมใดมาจึงทำให้เป็นผู้ที่มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของสังคมมากแต่ก็มีชีวิตที่ลำบาก มีเกียรติแต่ไร้ทรัพย์ ไม่มีทรัพย์มาก และจากการที่ท่านทำคุณประโยชน์ให้กับสังคม จะมีผลอย่างไรต่อชีวิตในปรโลกของท่านคะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำบุพกรรมอย่างไรจึงมาเป็นคู่ชีวิตที่รักกันมาก และกรรมอะไรคุณแม่จึงต้องมาดูแลคุณพ่อที่ป่วยนานถึง20 ปี พี่สาวคนโตทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคพาร์กินสันทำอย่างไรจึงจะหายคะ ตัวลูกเองทำกรรมอะไรมาจึงเป็นโรคในสมองจนถึงขณะนี้ ลูกควรทำอย่างไรจึงจะหายขาดจากโรคนี้เจ้าคะสังเกตดูจากสมอง
ครับ
หลับกันหรือยังเนี่ย
ยังครับยังตื่นอยู่ครับ
ฮะ นี่ก็นั่งหลับกันไปแล้ว คุณพ่อเป็นโรคสมองเสื่อมเพราะ กรรมในอดีต ท่านดื่มสุราเป็นอาจิน
โอ้
เรื่องมีอยู่ว่า ชาตินั้น นี่ฝันในฝันนะ
ครับ
ฝันในฝันหลับแล้วก็ฝันในเป็นตุเป็นตะกันไป
ครับ
แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง สนุกสนุกนั่นแหละ
ครับ
อย่าไปซีเรียสอะไรกัน เรื่องมีอยู่ว่าชาตินั้น ท่านเกิดเป็นชนชั้นกลาง และชอบดื่มเหล้าเป็นอาจินทุกวันจนตาย
โอ้
ดื่มมาทุกวันเลยเนี่ย
โอ้
จนวันสุดท้ายของชีวิต
ครับ
เกิดมาเพื่อดื่ม
โอ้
บางคนให้เหตุผลบอก เลิกไม่ได้เพราะระบบภายในมันรวนแล้ว ไม่ใช่แล้วติดเหล้า
ครับ
แต่ก็จะมีเหตุผลสวยงาม
ครับ
มา อ้าง
ครับ
เพื่อจะได้ดื่มกันต่อ
ครับ
โอ้ตกเป็นทาสอะไรขนาดนั้นนะ ภายหลังจากใช้กรรมสุรามาแล้วในอบาย
โอ้
และกรรมอย่างอื่น
ครับ
มันเยอะ จนกระทั่งผ่านมาเมื่อหลายชาติ ท่านก็สั่งสมบุญมาบ้าง
ครับ
ชาตินี้จึงเจอแค่เศษกรรมสุรา ส่วนนะใช้ไปแล้วจ้า
ครับ
เศษก็มาใช้ในเมืองมนุษย์ ส่วนก็ไปใช้ในอบาย กรรมสุรานี่แหละมาตัดรอนบุญ ที่กำลังส่งผล ให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
อายุท่าน40กำลังเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปเรื่อยๆแต่กรรมสุราเห็นไหมมันแรงขนาดนี้นะ
ครับ
มันตัดรอนอนาคตเลยความเจริญรุ่งเรือง ด้วยเอาสุขภาพ ที่ไม่แข็งแรงมาให้เนี่ย ป่วยนานแล้วก็เป็นภาระของคนอื่น ดีว่า มีบุญที่ได้คู่ชีวิตเป็นผู้มีคุณธรรม และก็มีความรัก พ่อบ้าน ไม่งั้นละยุ่งเลยเห็นไหม เป็นไงสุราเนี่ย
ไม่ดีครับ
มหาโทษเลย สุรามหาโทษ ตรงนี้เนี่ย ก่อนตาย ในชาตินี้ใจท่านก็ไม่หมองไม่ใสเท่าไหร่ เพราะยังมีบุญเก่าและบุญใหม่บ้าง
ครับ
ส่งผลให้ไปเกิดเป็นมนุษย์อีก
โอ้
ท่านได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว
ครับ
ขณะนี้ก็โตแล้วอายุประมาณ30ปีเศษ ยังรับบุญที่อุทิศไปให้ไม่ได้นะ
ครับ
เป็นมนุษย์ เนี่ยถึงต้องเทเหล้าเผาบุหรี่กันอยู่เรื่อยๆแล้วก็คงจะต้องทำกันต่อไปเรื่อย
ครับ ครับ
ๆเดี๋ยวนี้หลายๆประเทศ รู้สึกจะตื่นตัวอะไร
ครับ
เองก็ส่งข่าวมา เริ่มออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง สุราเมลัยบุหรี่เข้มงวดยิ่งขึ้น
ครับ
ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่อยๆขยายไป คุณแม่ที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วก็เนื้อกดทับเส้นประสาท เพราะกรรมในอดีต เรื่องมีอยู่ว่า ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม เห็นไหม ถ้าไม่รวยแล้วก็จะต้องอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะต้องทำมากินลำบาก คือคำตอบว่าทำไมต้องรวยนี่แหละ
ครับ
เพราะเกิดในสังคมเกษตรกรรมจะต้องดิ้นรน เอาตัวรอด แต่บางทีมันก็ไม่ปลอดภัย
ครับ
ต้องรอดและปลอดภัยด้วย ที่รอดท่านคือฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย มาเป็นอาหารเป็นอาจินแล้วก็ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยเวลาทำไร่ไถนาอะไรต่างๆเนี่ยมันมีอยู่ ที่มันเป็นศัตรูของ พืช
ครับ
กับกรรมที่ทรมานสัตว์เวลาเทียมเกวียนจะใส่ของหนักมาก ทำให้วัวทรมาน เพราะต้องเดินทางไปในระยะทางไกลๆมันเหนื่อยมันหอบมันทุกข์ทรมานมากๆ ทั้งสองอย่างนี้แหละทำให้ท่านเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง และก้อนเนื้อกดทับเส้นประสาท เห็นไหมเรื่องกฎแห่งกรรมไม่ศึกษาไม่ได้หรอก
ครับ
ต้องรู้
ครับ
ทำอย่างนี้แล้วมันจะไปเป็นอย่างนั้น ให้ผลอะไรสารพัด ฝันในฝัน
ครับ
หลับแล้วฝันไปเป็นตุเป็นตะ
ครับ
ก่อนจะเสียชีวิต ท่านก็นึกถึงบุญได้ที่ท่านได้ทำคุณประโยชน์ ให้กับสังคม
ครับ
ในทางวิชาการ หรือสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ ซึ่งทำให้ ท่านภูมิใจมาก
ครับ
และบุญที่ท่านทำในพุทธศาสนา เมื่อ ท่านละโลกจึง พบความสว่างเห็นทางสว่าง และตัวเองก็วืดไปเลย
ครับ
รู้สึกเหมือนหลับแล้วตื่นขึ้น
โอ้
อยู่กลางวิมานทอง บนชั้น จตุมหาราชิกา ในสาย
วิทยาธร
วิทยาธรเห็นมันมีสายศิลป์สายวิทย์
ครับ
สายศิลป์สายวิทย์
ครับ
แล้วก็ยังมีสายเวทมนต์คนคาถาอะไรเยอะแยะ
ครับ
เป็นเทพธิดาสายวิชาการพวกอักษรศาสตร์
อ๋อ
ตามวิชาที่ตัวชอบตอนเป็นมนุษย์จ้ะ
ครับ
ไปอยู่สายนั้นแต่ไปทำ หน้าที่อีกหน้าที่หนึ่ง
อ๋อ
หน้าที่แปลกดีเหมือนกันแหละ
ทำอะไรครับ
ไม่บอก
อ้าว
บอกเดี๋ยวก็รู้สิ ได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้จึงทำให้ท่าน มีสภาพดีกว่าเดิมตอนไปเกิดใหม่ๆรัศมีกายและสมบัติอันเป็นทิพย์ก็สว่างไสวและมากกว่าเดิม ที่ท่านมีเกียรติแต่ไร้ทรัพย์หรือมีทรัพย์น้อย เพราะท่านทำวัตถุทานมาน้อย เห็นไหม ว่าทำไมต้องรวย
ครับ
ถ้าไม่รวยก็ลำบากเงี้ย
ครับ
แต่เก่ง
ครับ
รวยด้วยเก่งด้วยครับ ไม่รวยแต่เก่งเอาไหน
รวยด้วยเก่งด้วย
ท่านทำวัตถุทานมาน้อย จึงทำให้ทรัพย์น้อย และวัตถุทานน้อย แต่ท่านชอบทางด้านวิชาการมากจึงให้วิทยาทานมากกว่า
ครับ
บุญนี้จึงทำให้ท่านมีดวงปัญญา และก็ เด่นทางด้านวิชาการ
ครับ
คุณแม่และคุณพ่อเกื้อกูลในปัจจุบันคือเห็นไหมตอนต้นคุณพ่อท่านดูแลคุณแม่แต่หลังคุณแม่ท่านมีคุณธรรมก็ด้วยความรักด้วยแล้วก็
ครับ
คุณธรรมกตัญญูกตเวที ท่านเกื้อกูลในปัจจุบันและเคยอยู่ร่วมกันมาในอดีต หลายชาติ
ครับ
โดยเฉพาะชาติที่คุณพ่อดื่มเหล้าเป็นอาจินนั่นแหละ
อ๋อ
และคุณแม่ก็ไม่ห้ามด้วย
อ๋อ
แถมสนับสนุนทางอ้อม
โอ้
โดยทำกับข้าวกับแกล้มให้เป็นต้น
อ๋อ
จึงรักกันมาก
ครับ
แล้วก็ต้องมาดูแลคุณพ่อในชาตินี้จ้ะ
โอ้
เพราะคุณพ่อมีเศษกรรมสุรา
ครับ
คุณแม่สนับสนุนเคยอยู่ร่วมกันเคยเกื้อกูลกัน แล้วก็ไอ้ ที่สนับสนุนกับแกล้มอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็เลยต้องมาดูแล
โอ้
พี่สาวคนโตก็มีเศษกรรมสุราคล้ายคุณพ่อจึงเป็นโรคพาร์กินสัน ให้พี่สาวทำทุกบุญ บุญมีกี่บุญทำหมด
ครับ
แม้บุญเนี่ยบุญล่าสุดในบุญกฐิน
ครับ
หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีจ้ะ
ครับ
ที่ลูกเป็นโรคในสมองก็เพราะเศษกรรมสุราอีกเหมือนกัน
โอ้
ในอดีต
ครับ
ตอนนั้นลูกเกิดเป็นผู้ชาย แล้วก็ ตั้งวงเหล้าชวนพรรคพวกเพื่อนฝูงมาดื่มเหล้า
อ๋อ
พอเมาได้ที่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งพูดผิดหู
ครับ
เห็นไหม
อ่า
อ้าวถ้ารักกันจริงต้องดื่มสุรากันนี่เขาบอกรักกันจริงหรือเปล่าวงเดียวกันเนี่ย
ครับ
พอเพื่อนพูดจาผิดหูในวงเหล้าเลยเอาไหเหล้าทุบหัวเพื่อน
เอา
แตก เป็นไงรักกันมากไหม
โอ้ย
นี่ไง
ครับ
เอาไหเหล้าสมัยโบราณสมัยนั้น
โอ้
ทุบหัวเพื่อนแตก
โอ้
เพื่อนก็เลยได้รับกระทบกระเทือนในสมอง
ครับ
กอบกับกรรมที่ ทุบหัวปลาทำอาหารทำกับแกล้มด้วย
โอ้
ในอดีตชาติหลายๆกรรมก็มารวมกัน
ครับ
ก็ทำให้ลูกป่วย เกี่ยวกับทางสมองนี่แหละจ้ะก็ต้องทำบุญทุกบุญให้ใจชุ่มอยู่ในบุญหนักก็จะเบา เบาก็จะหายตายก็ไปดีจ้ะ
ครับ
ก็ต้องทำกันอย่างนี้บางคนเมาแล้วนะเขามีวิชาอยู่
ครับ
เขาเรียนวิชา วิทยาธรเนี่ยเหมือนกันนะ
อ๋อ
วิชา
ครับ
มหาเบา
มหาบอก
เวลาเขาดื่มเหล้าเมาแล้วก็จะต้องโชว์
อ๋อ
ความเก่งคือพอเมาแล้วก็จะโยนไหเหล้าขึ้น แล้วเอาหัวปุ้ง
อ๋อ
ไม่เป็นไร
อ๋อ
ไอ้ไหนี่มันแตก
ครับ
คนปัจจุบันนี้นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ตายไปแล้ว
อ๋อ
เพราะไม่อยู่วันมันเมา
ครับ
เพราะตัวตอนแรกไหเล็ก
ครับ
ต่อมาไหใหญ่
อ๋อ
ไหมันก็ยังแตกอยู่
ครับ
นะเข้าเกิดความเก่งนะเข้า
ครับ
มองเห็นรถ10 ล้อเป็นไห
โอ้
ยืนขวางหน้าเลย
อ๋อ
มาเดี๋ยวจะเอาหัวชนให้
โอ้ เละ
แหลกแล้วแป๋วไปแล้ว เห็นไหม เหล้าดีไหม
ไม่ดี
เนี่ยสุรามหาโทษ และควรจะผลิตกันขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
ไม่ควร
ควรจะเลิกไหม
ควรจะเลิก
นี่เห็นไหมเป็นอย่างนี้แหละ